บริษัทพิบูลชัยน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมจำกัดผู้นำความอร่อยคู่ครัวไทยมากกว่า 58 ปี กับผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมที่คุณไว้วางใจ ทั้งน้ำพริก น้ำจิ้ม เครื่องแกงสำเร็จรูป และเครื่องปรุงรสต่างๆ ร่วมงาน thaifex World of Food Asia 2017 พร้อมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ในคอนเซปต์ Lazy Set ที่ผสานความอร่อยรสชาติตำรับความเป็นไทยคู่ความสะดวกประกอบด้วย น้ำยำพร้อมวุ้นเส้นและเครื่องเทศอบแห้ง ซอสเย็นตาโฟพร้อมเส้นหมี่และเครื่องเทศอบแห้ง น้ำก๋วยเตี๋ยวเรือเข้มข้นพร้อมเส้นหมี่และเครื่องเทศอบแห้ง เครื่องผัดกะเพราพร้อมเครื่องเทศอบแห้ง น้ำพริกเผาไทยไม่มีน้ำตาล และน้ำพริกกะปิ โดยมีร้านอาหารชื่อดังมาร่วมสร้างสรรค์หลากหลายเมนูความอร่อย พร้อมด้วยโปรโมชั่นสุดคุ้ม จากผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอม ที่ฮอลล์ 4 บูธ ISC U13 Impact เมืองทองธานี ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 4 มิถุนายนนี้